รถจอดเต็มเลยวันนี้มันหยุดเข้ามากินข้าวกัน วันนี้หาโต๊ะนั่งอ่ะ ไม่ได้มานานเลย อืม รีวิวบรรยากาศ ร้านอยู่ร้านปูเป็นนะครับ คนเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวรีวิว บรรยากาศข้างนอกให้ดูกัน ร้านเซน ร้านฟังเพลง เคยมาเที่ยวสองรอบแล้วร้านเซน บรรยากาศ ตรงนี้ขายทุเรียนนะหมอนทองร้อยหกสิบเก้าเอง เริ่มถูกแล้วหมอนทอง บรรยากาศ นี่ยังฝนตกอะฮะแต่ไม่ตกอะ ตกแถวสัตหีบ บรรยากาศ มีเรือ ไปหาโต๊ะนั่งกันฮะ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับโอเค ครับ